ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวจิรัชยา สัพโสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดสกลนครจากพรรคเพื่อไทยขอใช้เวลานี้นะคะอภิปรายในร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติฉบับแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำเนินโครงการสลากออมทรัพย์เพื่อการเกษียณหรือสลากกอชค่ะ ปัจจุบันนะคะประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์และกำลังก้าวสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดหรือ Super Age Society นะคะภายในระยะเวลาไม่ถึงสิบปีหมายความว่าประชากรผู้สูงอายุนะคะจะเกินร้อยละยี่สิบแปดของประชากรทั้งหมด สถานการณ์นี้ค่ะไม่เพียงเป็นแต่ความท้าทายนะคะในเรื่องของด้านประชากรศาสตร์เพียงเท่านั้นแต่ยังส่งสัญญาณค่ะว่าระบบเศรษฐกิจสวัสดิการและโครงสร้างครอบครัวของไทยนะคะกำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักโดยเฉพาะเมื่อประชาชนจำนวนมากค่ะยังขาดหลักประกันทางการเงินในวัยเกษียณ สิ่งที่น่ากังวลค่ะคือเรื่องของแรงงานนอกระบบซึ่งมีจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่ไม่มีความมั่นคงทางด้านการเงินและยังเข้าไม่ถึงเครื่องมือการออมของรัฐอย่างทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นนะคะพี่น้องชาวเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าแรงงานอิสระหรือแม้กระทั่งแม่บ้านนะคะที่ดูแลครอบครัวโดยไม่มีรายได้ประจำหากไม่มีเครื่องมือที่เหมาะสมในการสะสมเงินออมความมั่นคงในวัยเกษียณก็จะเป็นสิ่งที่เอื้อมไม่ถึงค่ะ ดิฉันเชื่อค่ะว่าการเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีศักดิ์ศรีไม่ควรเป็นภาระของรัฐเพียงฝ่ายเดียวแต่เป็นภารกิจร่วมของทุกภาคส่วนแต่ทางภาครัฐนะคะจำเป็นที่จะต้องสร้างกลไกที่เข้าถึงง่ายเข้าใจได้และเชื่อถือได้เพื่อส่งเสริมการออมค่ะให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องของคนมีรายได้ประจำเท่านั้น จากข้อมูลสถิติล่าสุดนะคะสิ่งที่เราจะต้องเผชิญตอนนี้เลยคือหนึ่งแรงงานนอกระบบค่ะที่มีจำนวนกว่ายี่สิบล้านคนคนไทยส่วนใหญ่นะคะเริ่มออมเงินจริงจังเนี่ยก็เกือบอายุสี่สิบห้าปีหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของบัญชีเงินฝากมีไม่ถึงนะคะ ห้าหมื่น บาทและตอนนี้หนี้ครัวเรือนนะคะแตะสิบหกล้านล้านบาทหรือกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะไม่ใช่เป็นเพียงตัวเลขบนกระดาษแต่นี่คือชีวิตจริงของพี่น้องประชาชนที่กำลังเผชิญความไม่มั่นคงในทุกๆวันโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะคะอย่างกลุ่มผู้สูงอายุหรือแรงงานนอกระบบในภูมิภาคต่างๆโดยส่วนตัวค่ะในเขตพื้นที่ของดิฉันเนี่ยตัวดิฉันเองก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่พูดคุยและรับฟังเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนโดยตรงพบว่ามีหลายครอบครัวนะคะที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุโดยที่ไม่มีรายได้ประจำและถ้าหากท่านสังเกตนะคะชุดผ้าครามในวันนี้ที่ดิฉันสวมใส่เนี่ยก็เป็นฝีมือของกลุ่มแม่บ้านทอผ้าในอำเภออากาศอำนวยถึงแม้ฝีมือจะปราณีตค่ะผลงานจะเป็นที่ชื่นชมเพียงใดแต่กลุ่มแม่บ้านเหล่านี้ค่ะหลายท่านเลยที่กลับไม่มีหลักประกันในชีวิตหลังเกษียณไม่มีเงินออมที่เพียงพอและยังต้องพึ่งพารายได้รายวันเป็นหลักนี่คือภาพสะท้อนค่ะท่านประธานภาพสะท้อนของแรงงานนอกระบบในชนบทจำนวนมากที่กำลังนะคะพยายามทุกวิถีทางเพื่ออยู่รอด และนี่คือเหตุผลค่ะที่ดิฉันนะคะจึงเห็นด้วยกับร่างพรบฉบับนี้ซึ่งเกี่ยวข้องนะคะกับสลากกอชเพราะถือเป็นหนึ่งในความพยายามนะคะของคณะรัฐมนตรีในการออกแบบเครื่องมือทางการเงินที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริงโดยเฉพาะนะคะการนำนิสัยเนี่ยที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยเนี่ยคุ้นเคยมาอย่างยาวนานมาผสมผสานค่ะกับการส่งเสริมการออมอย่างสร้างสรรค์หากดำเนินโครงการนี้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะตัวดิฉันนะคะเชื่อว่าจะนำไปสู่ประโยชน์หลายประการไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นการออมนะคะของประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานอิสระเป็นการลดภาระของภาครัฐในอนาคตและเป็นการสร้างพฤติกรรมทางการเงินที่ยั่งยืน อย่างไรก็ตามค่ะหากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะได้รับความเห็นชอบในวาระที่หนึ่งในวันนี้และเข้าสู่การพิจารณาในชั้นกรรมาธิการดิฉันขอฝากค่ะให้พิจารณาประเด็นดังต่อไปนี้คือหนึ่งนะคะส่งเสริมความรู้ทางด้านการเงินควบคู่ไปด้วยควรมีการให้ความรู้เรื่องการออมนะคะและการวางแผนเกษียณควบคู่ไปกับโครงการเพื่อไม่ให้นะคะพี่น้องประชาชนเข้าใจว่าโครงการนี้เป็นโครงการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะสองต้องมีระบบติดตามและประเมินผลอย่างเป็นระบบค่ะควรจัดตั้งกลไกติดตามนะคะพร้อมรายงานผลต่อภาครัฐอย่างต่อเนื่องเพื่อความโปร่งใสและการปรับปรุงโครงการค่ะและสามนะคะพัฒนารูปแบบสลากให้มีความหลากหลายอาจจะมีสลากระยะสั้นนะคะเช่นหนึ่งปีสามปีนะคะหรือบางท่านเนี่ยซื้อสลากแต่อายุยี่สิบพออายุสี่สิบเนี่ยอยากจะดึงเงินออมที่ตัวเองมีนะคะออกมาใช้ก่อนก็อยากจะฝากพิจารณาเป็นทางเลือกด้วยค่ะ สรุปนะคะในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยดิฉันเชื่อว่าการริเริ่มโครงการนี้ค่ะเป็นความหวังสำคัญที่จะทำให้กลุ่มคนสูงวัยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาระของลูกหลานหรือของภาครัฐในอนาคตเพราะความมั่นคงของประเทศค่ะเริ่มต้นจากความมั่นคงของคนตัวเล็กในทุกพื้นที่ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าโครงการนี้จะไม่ใช่เป็นเพียงนโยบายเชิงเทคนิคแต่จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการออมของประเทศไทยไปในทิศทางที่เท่าเทียมยั่งยืนและเป็นธรรมดิฉันขอเห็นด้วยค่ะกับร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี้และขอให้พิจารณานะคะข้อเสนอแนะเพื่อให้โครงการนี้ไม่ใช่เป็นเพียงมาตรการชั่วคราวแต่เป็นการวางรากฐานระยะยาวของสังคมสูงวัยอย่างมีศักดิ์ศรีกราบขอบพระคุณค่ะ